ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทางหน่วยราชการนะคะโดยเฉพาะทางรพ.สต.หัวสำโรงนะคะทางด้านของทางสาธารณสุขอำเภอนะคะก็ได้นำรพ.สต.หัวสำโรงนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของอสม.นะคะและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะคะท่านนายกเทศบาลตำบลหัวสำโรงนะคะ นำฉีดวัคซีนในพื้นที่นะคะเราจะมีการฉีดวัคซีนในพื้นที่เนี่ยให้กับกลุ่ม 608 ก็คือกลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็ 7 กลุ่มโรคนะคะที่มีโรคประจำตัวนะคะ มาฉีดในพื้นที่วันนี้เป็นวันแรกนะคะมีการฉีด ในพื้นที่ของวัดหัวสำโรงนะคะซึ่ง คนที่ลงทะเบียนไว้ว่าจะมาฉีดก็ประมาณ 200 กว่าคนนิดๆนะคะแล้ววันนี้ก็ฉีดตั้งแต่เช้านะคะจนถึงภาคบ่ายนะคะก็ได้ยอดที่พอสมควรมากตอนนี้100 กว่าแล้วนะคะที่มาฉีดนะคะแล้วก็จะมี ในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสอีกนะคะที่วัดแปลงยาวนะคะแล้วก็มีวันศุกร์อีกนะคะเราจะฉีด3วันนะคะ เชิญชวนนะคะให้7กลุ่มโรคแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะคะ มาฉีดวัคซีนตามที่เราลงในพื้นที่นะคะตามเวลาแล้วก็สถานที่ตามที่เราแจ้งไว้นะคะที่เราประชาสัมพันธ์ไว้นะคะใน3วันนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าผู้สูงอายุหรือผู้มีโรคประจำตัวเนี่ยจะกลัวนะคะในเรื่องของการฉีดวัคซีนบางคนกลัวเข็มบางคนกลัวการฉีดวัคซีนนะคะกลัวว่าจะมีอันตรายรุนแรงก็ฝากนะคะฝากประชาสัมพันธ์ว่าให้มาฉีดเพราะว่าจะเป็นการที่ มีภูมิคุ้มกันหมู่นะคะแล้วก็ลดอาการรุนแรงนะคะในการป้องกันของโรคโควิด -19 ก็จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาฉีดในวันพุธพฤหัสศุกร์นี้นะคะที่อำเภอแปลงยาวได้จัดการฉีดวัคซีนในพื้นที่นะคะก็อยากจะให้มาฉีดกันเยอะๆนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันแพทย์หญิงทิพวรรณชัยประการผู้อำนวยการโรงพยาบาลแปลงยาวนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เครือข่ายสุขภาพอำเภอแปลงยาวนะคะได้ออก ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเชิงรุกในพื้นที่นะคะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลแปลงยาวเราได้จัดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในสถานที่ก็คือที่โรงพยาบาลแปลงยาวมาตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2564 นะคะเราเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเว้นวันอาทิตย์นะคะแต่เนื่องจาก ผู้ป่วยในจำนวนหนึ่งนะคะที่ไม่สามารถเดินทางไปที่โรงพยาบาลได้เครือข่ายสุขภาพอำเภอแปลงยาวจึงจัดบริการออกฉีดวัคซีนเชิงรุกนะคะซึ่งวันนี้เราเลือกสถานที่คือ วัดหัวสำโรงเป็นแห่งแรกที่จะมาฉีดนะคะให้กับพี่น้องประชาชนโดยเน้นในกลุ่ม 608 นะคะ 608 ก็คือผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปีนะคะหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์แล้วก็ผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคนะคะที่อายุ 18-59 ปีเป็นต้นไปนะคะให้มารับบริการฉีดวัคซีนได้ที่วัดหัวสำโรงซึ่งวันนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ 250 คนนะคะ ในช่วงเช้าก็พี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนก็เป็นจำนวนเยอะ100 กว่าคนนะคะช่วงบ่ายก็น่าจะได้เป้านะคะคือเราต้องการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนของเรานะคะโดยเฉพาะ กลุ่ม 608 คือผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปีหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์นะคะแล้วก็ 7 กลุ่มโรคนะคะอายุ 18-59 ปีเป็นต้นไปให้มาฉีดวัคซีนนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เปราะบางนะคะถ้าเกิดป่วยเป็นโควิดเนี่ยมีโอกาสอันตรายถึงชีวิตได้นะคะเพราะนั้นถ้าได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยจะลดความรุนแรงของโรคนะคะลดความ อัตราการเสียชีวิตได้นะคะอยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะซึ่งตอนนี้ สามารถรับบริการที่โรงพยาบาลแปลงยาวได้ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะในเวลาราชการนะคะแล้วก็สามารถติดตามในเพจโรงพยาบาลหรือว่าเครือข่ายสุขภาพนะคะว่าเราจะออกไปตรวจฉีดเชิงรุกวันไหนบ้างนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่ 9 นะคะจะไปฉีดเชิงรุกที่โรงเรียนวัดแปลงยาวนะคะในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็วันที่ 10 นะคะจะออกฉีดเชิงรุกที่วัดไซทองในช่วงเช้า 9 โมงถึงเที่ยงนะคะเพราะนั้นขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนอำเภอแปลงยาวทุกคนนะคะที่อยู่ในกลุ่มเน้น 608 นะคะให้ไปรับบริการฉีดวัคซีนได้โดยที่ไม่ต้องมีการจองลงทะเบียนล่วงหน้าค่ะขอบพระคุณค่ะ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน